อู้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ทุกคนใหญ่ นี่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 โอ้ย นี่อ่ะดูโหดึงคัน งงไปนู่นเลยเนาะ แหม เนี่ย หมายของเราวันนี้ครับนี่ลกหน่อยนะทุกคน ใต้สะพานครับริมถนนอีกแล้วนี่ มาวันนี้มีเบ็ดมา15คันครับ เหยื่อเด็ดฤดูหนาวเหมือนเดิมปลิงบกครับ ปลิงบกหรือตัวทากลิ้นหมาลิ้นฟ้าเนี่ย เป็นเหยื่อเด็ดฤดูหนาวนะ วิธีการเกี่ยวเหยื่อปลิงบกนะ หลายคนถามว่ามีสูตรไหม ก็ เนี่ยครับเน้นเกี่ยวกลางๆตัวครับเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะเปื่อย เนี่ยแค่นี้เอง ไม่มีสูตรอะไรครับ นี่ เกี่ยวให้ทะลุเลย เกี่ยวกลางตัวให้ทะลุครับนี่ เดี๋ยววางฝ่ามือไว้ให้เนี่ยเขาก็จะงอๆเป็นอย่างนี้แหละ แบบนี้ใช้ได้แล้วครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนาๆนะครับอย่างที่บอกนะ ปักเบ็ดริมทางหากินริมถนนออกทำการแล้วนะครับผมคืนนี้เนี่ยเราจะกู้รอบหนึ่งแล้วก็กู้เช้ารอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวช่างได้ขอตัวไปปักก่อนนะครับโดนไม่โดนได้ไม่ได้เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับผม มาครับผมเริ่มมาดูเบ็ดกันนะ คันนี้ปลายคันเปียกน้ำเลยนะทุกคน อยู่หรือเปล่า โอ้ดูดูดูนี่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 
ได้ไหมครับ
ได้อยู่นี่นี่นี่
ปลาอะไรอะปลาหมอ
โอ้โหปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ
ปลาช่อนอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้โห ตัวไม่เล็กครับกินปิงบกนี่ ปลาหมอนะ ปลาหมอไทยครับเมื่อกี้มีพี่ก็จอดถามอยู่ <laughs> หากินริมถนนนี่ นี่ โอ้โห <laughs> ถามว่าริมถนนอยู่ไหนนี่ <laughs> หน้าเซเว่นนี่ ริมถนนหน้าเซเว่นนะ เอา <laughs> มาแล้วครับหนึ่งตัว อุ้ยโดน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 คันนี้โดน นี่ยบยบอยู่นี่ เห็นไหมเห็นไหม อู้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ทุกคนใหญ่ นี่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 โอ้โห ลากขึ้นบกก่อน โอ้โห นี่ ว้าย ตัวเหลืองเลย โอ้โหช่อนใหญ่รอบค่ำครับ แม่บวกแล้วหนึ่งได้ปลาหมออีกหนึ่งเป็นสองตัวนะ มาเริ่มหมานครับเริ่มหมาน ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับทุกคน มาครับมากู้เบ็ดกันเมื่อคืนได้ไว้สองตัวนะปลาหมอหนึ่งปลาช่อนหนึ่งครับ เช้ามาเนี่ย อันนี้มีอาการครับ เมื่อคืน ได้น้อยไปหน่อย นี่ คันนี้ เนี่ย เห็นขาวๆใต้น้ำไหมทุกคน แม่ น่าจะได้เรื่องอยู่ครับเนี่ย คันยังเปียกน้ำใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ยยังมีรอยเปียกน้ำอยู่เลยครับเนี่ยเห็นไหม นู่นขาวใหญ่อยู่ตรงนู้น โอ้โห น่าจะปลาใหญ่ไซโลครับ มา นี่ โอ้โห ทุกคน ไอช่อนใหญ่ไซโลโดนเล่นงานครับ โอ้โห แหม เนี่ย โอ้ ใหญ่เบ้อเร่อครับ ไอโดเล่นไปครึ่งตัวเลย โอ้โห ทุกคน แม่ เช้ามาเริ่มกันได้ครึ่งตัวนะแม่ ใหญ่จริงใหญ่จริงนี่ไซส์กำไม่รอบอะ โห อะไรเนี่ยนี่หมายใต้สะพานครับ เนี่ยที่เมื่อวานเรามาปักกันอะ โอ้ เดี๋ยว ต้องหาเหยื่อมาจัดปลาชะโดสักหน่อยแล้วครับนี่ใหญ่อย่างนี้ยังโดนกัดเนี่ย ไซโลแล้วเนี่ยแม่ อ่ะก็ยังดีครับได้ตั้งครึ่งตัว <laughs> แหมเสียดายเสียดายรูมันล่อไปเต็มคำเลย ไปดูคันอื่นๆต่อครับผม มาต่อที่ตรงนี้ครับ หุย ตรงนี้คันหายไปเลย เนี่ยปักอยู่ตรงนี้ครับ หุย อะไรดึงไปอ่ะ อุ้ยเนี่ยปักอยู่นี่นี่ มา ปลาอะไรครับ ไม่ดึงออกไปไหนเนี่ย อุ้ยนี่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  นี่นี่นี่คัน ยังอยู่ครับแต่ว่าถูกดึงมุดน้ำไปนี่ เห็นไหม เนี่ยปักอยู่นี่ คันถูกดึงโค้งไปนู่นครับ มา ลุ้นกันหน่อย ตัวยังอยู่หรือเปล่า นี่อ่ะดูหูดึงคัน งงไปนู่นเลยเนาะ เนี่ย แม่นิ่งครับ สงสัยหลุด โอ้อยู่นี่ อยู่ ไม่นึกว่าหลุดครับ โอ้ย แต่ว่าตายนะ โอ้โหดู ไซส์ไม่เล็กอีกแล้วครับนี่ เทียบกันกับตัวนี้ฮะ ตัวที่ขาดครึ่งใหญ่กว่านะนี่ตัวนี้ย่อมหน่อย เอา เบ็ด15คันโดนกันมา4ตัวนะครับ4ตัวถือว่า ไซส์ไม่เล็กนะนี่ ปลาหมอนี่ก็ใหญ่นะปลาหมอเนี่ย <laughs> ช่วงนี้เข้า ฤดูหนาวจะเข้าฤดูแล้งครับบ้านช่างเดชเนี่ย ฝนไม่ตกเลยมาน่าจะรวมๆ2 เดือนแล้วทุกคนแห้งแล้งจัดๆครับ มันก็ จะไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่ายังได้เห็นปลาช่อนใหญ่ๆริมทางนะครับปลาช่อนริมถนนนี่2ตัวนี้ได้อยู่ตรงใต้สะพานนะทุกคน นี่ ที่บอกครับโอ้ยตัวนี้น่าจะ ถ้าเต็มตัวน่าจะติดโลนี่ลองชั่งกันดูหน่อย ปรับเขาให้เนี่ย ครึ่งตัวก็ เกือบ6 ขีดครับเนี่ยขาดนิดนึง ไซส์น่าจะโลแน่นอนตัวนี้นี่ ลองชั่งตัวนี้หน่อยตัวนี้ได้เต็มตัวแต่ย่อมไปหน่อยครับ อ่ะ ตัวนี้7 ขีดนะ อ๋อ ใครชอบงานริมทางปักเบ็ดริมถนนวันนี้ก็ ยังพอมีปลาใหญ่ๆให้ได้เห็นนะนี่ปลาหมอไทยปลาหมอนาครับ นี่ตัวนี้ได้เมื่อคืน โอเค เท่านี้ก็ได้มือใหญ่ๆแล้วนะทุกคนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเดชด้วยนะครับผม